ริดสีดวงทวารระยะไหนที่ต้องผ่าตัดนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ มีหลายคนนะคะสงสัยนะว่าถ้าเราเป็นริดสีดวงแล้วเนี่ยเราจะต้องผ่าตัดไหมนะคะ แล้วระยะไหนบ้างที่เราต้องทำการผ่าตัดเนาะ ก่อนอื่นนะคะโบขออธิบายก่อนนะว่าริดสีดวงของเราเนี่ยมันมีกี่ระยะนะคะริดสีดวงทวารที่เราพูดถึงนะคะ จะเป็นริดสีดวงภายในนะที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น 4 ระยะนะคะ ระยะแรกนะคะก็คือเป็นระยะที่ติ่งริดสีดวงเนี่ยเล็กมากเนอะสัมผัสเนี่ยอาจจะไม่เจอนะคะ แต่ว่าเรารู้ว่าเป็นริดสีดวงเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายอุจจาระออกมานะคะ ก็มีสีเลือดแดงสดออกมาด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนระยะที่2นะคะก็เป็นระยะที่ติ่งริดสีดวงเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จะออกมาเวลาที่เราเบ่งถ่ายอุจจาระนะ แต่ว่าสามารถหดกลับไปเองได้นั่นเองนะคะ ส่วนระยะที่3นะคะเหมือนระยะที่2เลยแต่แตกต่างกันคือ เวลาที่เราเบ่งถ่ายนะคะ ตัวของริดสีดวงเนี่ยไม่สามารถหดกลับเองได้ต้องใช้นิ้วมือดันกลับนะคะ ส่วนระยะสุดท้ายนะคะ เป็นระยะที่มีติ่งของริดสีดวงเนี่ยขนาดใหญ่มากเนาะ แล้วก็ออกมาอยู่นอกทวารหนักอย่างถาวรนะคะ ไม่สามารถหดกลับไปเองได้เนาะ ไม่ว่าจะโดยธรรมชาติหรือใช้นิ้วมือดันกลับก็ตามนะคะคำตอบของคำถามนะคะว่าระยะริดสีดวงระยะไหนเนี่ยที่จะต้องทำการผ่าตัดนะ ระยะที่ต้องทำการผ่าตัดนะคะ ก็จะอยู่ระยะที่ 3-4 นั่นเองนะคะ แต่ว่าการผ่าตัดเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์นะ ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เนื่องจากวิธีการผ่าตัดเนี่ยก็จะมีหลายวิธีนะคะ หมอจะต้องพิจารณาว่าแต่ละวิธีเนี่ยแบบไหนที่จะเหมาะกับเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเป็นระยะแรกๆเนี่ยก็ควรจะรีบทานยารักษานะ เพื่อให้ริดสีดวงเนี่ยมันหายไปนะคะ แต่ถ้าไม่หายจริงๆนะคะ เรื้อรังจนถึงระยะที่ 3 ที่ 4 เนี่ย อันนี้เราอาจจะต้องทำการผ่าตัดนะคะ แล้วก็ปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะ